เอาเงินคนอื่นไปลงทุน ต้องเก็บหลักฐานให้ดีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ หลายๆเคสนะครับ เป็นการร่วมกันลงทุนนะครับ ก็จริงซึ่งเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งครับ แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าท่านไปเอาเงินของคนอื่นมา ซึ่งคนที่มีเงินที่จะให้คนอื่นเนี่ยหยิบยืมหรือเอาไปลงทุนเพื่อกินกำไรได้เขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่มีเงินนะ เมื่อมีเงินเนี่ยอาจจะมีคนรู้จักมีสีด้วยก็ได้นะครับ ทำไมผมถึงบอกอย่างนี้ครับ เพราะจากประสบการณ์ตรงที่ทำงานทนายมา10 ปีเนี่ยนะ หลายเคสผมมองว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับแต่ หลายๆเคสก็บิดสำนวนนะครับมาแจ้งความคดีอาญาหรือมาฟ้องคดีอาญา เพราะว่าเวลาที่เขาแจ้งความหรือเวลาที่เขาฟ้องศาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกศาลไม่ได้บอกตำรวจนี่ครับ ว่าอ้าวมันเป็นเรื่องลงทุนผิดสัญญาทางแพ่งนะ เขาก็ไปบอกตำรวจว่าเนี่ยนะคุณน่ะไปหลอกลวงเขาแสดงเจตนาฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นนะครับเพื่อหวังเอาเงินนะครับท้ายที่สุดพอคดีมันมีปัญหาเนี่ยนะ เขาก็มาล่อคดีอาญาคุณนะครับไม่ว่าจะฉ้อโกงยักยอกพรบคอมนะครับอันนี้เป็นเซตคอมโบนะฮะที่จะดำเนินการแจ้งความหรือฟ้องร้องคดีอาญากับคุณทางแก้นะครับคุณมีทางเลือกไม่เยอะครับในคดีอาญาเนี่ยผมมักจะบอกอย่างนี้เสมอนะหนึ่งคือคุณเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับโอเคว่ามันอาจจะไม่ผิดอาญาก็จริงแต่คุณก็มีหนี้ทางแพ่งนะครับที่คุณจะต้องไปคืนเขาอยู่นะครับ เมื่อมีหนี้ทางแพ่งที่จะไปคืนเขาอยู่ก็มาคุยเจรจากันในคดีอาญาให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องไปฟ้องร้องคดีแพ่งกันอีกนะครับประการต่อมานะครับก็คือสู้คดีนะครับ สู้คดีก็คือว่าท่านมองว่าท่านไม่ผิดนะครับพอดันกันไปสุดซอยนะครับเพราะว่านะอาจจะไม่มีเงินเหลือไปคืนแล้วนะครับไปลงทุนผิดพลาดนะครับนะ ก็ต้องสู้คดีกันไปนะครับข้อที่3นะครับก็คือในกรณีที่ ผู้เสียหายคนแจ้งความเขาไม่ยอมเจรจาก็ไม่ได้เอาเงินแล้วฮะเขารวยอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเป็นเศษเงินที่เขาเอาไปลงทุนนะครับเขาไม่ต้องการเจรจาไกล่เกลี่ยเขาจะเอาคุณเข้าคุกอย่างเดียวนะครับคุณก็ทำได้ก็คือถ้าคุณไม่สู้คดีคุณก็รับสารภาพนะครับ แล้วเอาเงินเนี่ยบางส่วนไปวางต่อศาลนะครับแต่เขาจะไม่เอาเรื่องของเขาอะครับแต่เราเอาเงินไปวางศาลเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังให้ดีนะครับพยานหลักฐานนะถ้าท่านต้องการสู้คดีนะครับท่านต้องเก็บพยานหลักฐานเอาไว้ทุกเม็ดนะครับ เพราะถ้าไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยเขากล่าวหาคุณนะครับคุณก็ต้องไปแก้ต่างนะครับถ้าไม่มีหลักฐานผมบอกเลยว่าแก้ต่างกันเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ